ตอนนี้นะครับกำลังเดินกลับจาก ผาลมสักนะครับ ดูบรรยากาศวิวสวยมาก ก็เพื่อนๆเดินกันไปหมดแล้วนะครับ มากันเก้าคน สำหรับผมก็ เดินเก็บภาพวิวทิวทัศน์ไปเรื่อย มีลังท้ายแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ผาหมากดู ดูวิวไปแล้วกัน นี่เป็นวิว บริเวณหน้าผานะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสองได้แล้วมั้ง เมฆฝนเริ่มก่อตัวแล้ว ไม่แน่ว่าจะฝนตก แต่มาภูกระดึงครั้งนี้โชคดีครับ เมื่อวานก็ได้เห็นพระอาทิตย์ฟ้าเปิด โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน หน้าผาสวย ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ผาหมากดุก